หนึ่งสี่สี่หก
เฮ้ยพี่น้อง สี่หก เฮ้ย ว่าแล้วมาสี่เก้ากับสี่หกว่ะ บอกไปเลย บอกไปเลย บนล่าง บนล่าง หน้าอำเภอ
เจอกันที่อำเภอ
ลูกศิษย์มาลุ้นด้วยเยอะนะครับวันนี้ โอ้ยมาเต้นเขา
เอาเอาเลย
รักศิษย์มันไล่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว สี่หกพี่น้อง ไม่พูดเยอะ บนล่างครับ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงอ่ะ มามามาฟอนกันเอา
โอ้ยอยากไห้พี่น้อง
เฮ้ย
เป็นไง
ยังไงมาฟอนเลย เฮ้ย
มาเยี่ยมมาเข้ามาได้เป็นไง
โอ้ตายเลยเยอะเอาเลยครับโอ้ โอ้เฮ้ย อ้าวฟอนก่อนฟอนเดี๋ยวไอ้ปูก่อน เอ้ย เฮ้ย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 เอากล้องถอยมาอีกไม่ยังเห็นมัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเต็มเต็มเลย มา
นี่ก็เชื่อนะอาจารย์รู้แม่นแท้
เป็นก็ได้ล้ำมือนี่
รับมาเป็นก็ได้รับ
นะครับ ทางพี่กับพี่ครับพี่น้อง สี่หกเต็มเต็มบนล่างครับ วันนี้บนล่าง
เดียวเดียวเดียว
รวดสี่ดีใจ คือ กูให้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ผมหนักแต่บนไง
มันออกอย่างก็คือ
สี่หกสี่หก
เก้าสี่หกบ่ สี่สี่หก ไปโคตรของโคตรสี่ เฮ้ย
ไปไปเขาก็มาเขาก็ต้องรู้จัก
บรรยากาศครับวันนี้ที่สำนักปู่ เลขที่ออกสี่สี่กับสี่หกบนล่างครับ บรรยากาศพี่น้องมาล่ำน้ำกันครับมือนี้ล่ำถวายปูครับ ล่ำถวายปูเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เฮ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 ้หมากับพ่อหมา หมาเป็นแม่ลูก เออ เฮ้เฮ้เฮ้
เบอร์ไหนเนี่ย
เจ้าเก็บภาพไปนะ เจ้ามีสิเห็นว่ะ
ไหนเนี่ยเบอร์ไหน
ใครไม่ถูก
ผู้ใดยังบ่ถือกอยู่เศร้าซื้อแล้วก็หนี
เบิ่งบ่อาจารย์เศร้าเบิ่ง
แมนครับเศร้าเบิงเศร้าซื้อ
คือมันถือก็ดีว่า
ถ้างวดนี้ยังบ่ถือกอยู่
แปลแล้ว
หนี หนีออกจากเฟซคอยไป
อาจารย์ว่าไม่ต้องมาดูนะ
เออ
แล้วไม่ถูก
เพราะว่างวดนี้ขันยังบ่ถือกอยู่นี่ รับสมัครคนไปเต้นด้วยนะครับ ก็ บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครยังไม่ถูกงวดนี้ หนีเศร้าซื้อ นะครับ เพราะว่าอย่างเลขเข้ามาในงวดที่แปด อาจารย์ก็ชอบเลยเมื่อคืนยังบอกเลยว่าชอบสี่เก้าแล้วก็สี่หก มันคือขันเก้ากลับเห็นไหมกลับหัวเห็นไป
คลิปพ่อ
บอกลูกคลิปพร้อม
อะไรอะไรนะบอกคือตัวไหนเนี่ย
มีสี่แปดสี่เก้า
สี่หก
สี่หกแล้วก็แปดเก้ามักกี่หลีสี่เก้ากับสี่หก
ค่ะ
ซื้อยังก็ได้ให้มีสี่
ก็ถือได้สิว่าอะไรอ่ะ
ขันว่าถือ หนี
เมื่อยเลยซื้อ
เนี่ย
อาจารย์เก็บ
ไปว่าถือหนีนะครับ อาจารย์เรื่องไข่
ซื้อตั้งพันหนึ่งข้างล่างซื้อข้างบนห้าร้อยโอเค
<laughs> พอได้ค่าน้ำมันครับ
รอพี่น้องถ้าใครไม่ซื้อ
พี่น้องถ้ายังบ่ถืออยู่เนี่ยว่าได้แหละนะเพราะว่าอาจารย์ก็ถึงไข่งวดนี้แล้วมันเป็นงวดที่แปด
ค่ะ
งวดที่หนึ่งเราไม่ว่า งวดที่สองเราไม่ว่า งวดที่สามเราเริ่ม ไม่เริ่มว่า งวดสี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดแล้วงวดเมื่อกี้กับศูนย์สองก็ยังบ่ถือ
ค่ะ
แต่งวดนี้สมควรที่จะถูกแล้วเลขมันสี่คู่เองนะครับ แล้วเป็นตัวเน้นพร้อม
จริงๆอาจารย์เก้าสี่สี่เก้าอาจารย์เก้าลงมาเป็นหกสี่เนี่ยพี่น้องมันก็ขึ้นถึงแน่นอน
ครับ
งวดที่แปดของอาจารย์
สินะ
แม่นละกะผมบอกว่าไงเลขมันมากออกตัวที่สี่เห็นไหม
ค่ะ
สี่หกเข้าออกเลย
สุดยอดเลย
ผมไปกันสี่สองคือมันเป็นเป็นเป็นสี่สองตัวมันเลยเป็นสี่สี่ลาง
เห็นบ่พี่น้องสี่สี่ ให้จะได้บัดนี้จะได้แก้บนบ่ค่ะอาจารย์
ไว้ตะหนาอำเภอหมดแล้วยังไว้เนาะบัดที่นี่บักนอตตี้ นอตตี้ว่ายังไว้เนาะ
สัจจะ
แม่ตามอำเภอหุ่นเด้อบัดนี้ เออ
เท่าไหร่แกเราเนี่ย
ยังก็
ถ้าบน
บอกปูอยู่ว่าเอาลำโพงขึ้นรถอยู่เออแล้วก็ฟ้อนเรื่องรถอยู่
บ่แม่นลากปากกะโลด้วย
เออคันลากย่างมานะบุญกับเมื่อยตายแล้วหมากัดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอวันอาจารย์
บอกแขกแน่ว่าไงถึงเลยต้องกันน่ะ
รอดูขบวนรถ
อ่า ลูกศิษย์ใครพูดอะไรกับอาจารย์ไว้สิมาล้ำน้ำอาจารย์มาเด้อ มาเด้อบาทที่นี่ เดี๋ยวหาวันก่อนครับ
เอาเหรอกลับพรุ่งนี้ไหมคะ
ลำใครมาไม่ได้ลำทางหน้าจอ
อาจารย์ให้รับล่วงหน้าเลย
เนี่ยอันนี้ลำล่วงหน้าแล้ว
โอ้เสียดายนะครับ
เมื่อกี้อาจารย์รำแล้วเดี๋ยว รำกับอาจารย์
เพิ่งกลับครับลำก่อน
ไปน้ำเนาะค่ะเนาะ
ถือเลขยืดต้นนี่
ให้ฮะ
ถือเลขเหรอ
ร้อยหนึ่งครับ
เออ เนี่ย
ก็ต้องถือเจ๊ตังถูกละ
คนที่บ่ถือคือคนที่บ่ซื้อแล้วก็บ่เชื่อบ่ได้ศรัทธา
ถูก
ครับ
เพราะว่าหยังมันงวดที่แปดล่ะครับ
ศรัทธามาถามเรา
บางคนเนี่ยเหมือนหนีจนสิเหมือนหนีแหละคือยังเฮียเรามาลุ่นนะเมื่อกี้ว่า
ครับแมนยู
ถือแค่ว่าจักแสนหกแสนเจ็ดแสน
เมื่อกี้เฮียเขาทำบุญด้วย
ห้าหมื่นบาท
เมื่อกี้
งวดที่แล้วก็ถวายสี่หมื่นเฮ้ยถวายหมื่นหนึ่ง งวดที่แล้วถวายหมื่นหนึ่ง งวดนี้เฮียก่อนเลขจะออกแกบอกว่า ถ้าสี่มาเนี่ยหรือสี่หกพวกเน้นมาเนี่ยเฮียถวายห้าหมื่น เฮียเตรียมถวายเงิน
โอ้มาเตรียม
แมน
เงินโดยเฉพาะ
ผมก็ได้บอกว่าเฮียเตรียมถวายเลย บนล่างแมน
แสนกว่า
แมนครับ
อาจารย์ที่เพิ่นมาจังไดเนี่ย เพิ่นอันนั้นบ่
จะทำบุญกับอาจารย์หาดีกว่าอาจารย์ลำ
ครับ
ไล่บอกผม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม ว่างแล้วผมขี่รถมามาเอาไว้ตังก็ได้พวกนี้
สดเลยนะครับ
ไม่ไกลหรอกไม่ไกลหรอก
เดี๋ยวผมไลน์หาเฮียเนาะทักหาเฮียแล้วกัน
เฮียถูกเยอะไหมครับ
ครับ
ถูกเยอะไหมถูกเยอะไหม
อ่าผมประมาณห้าแสนกว่าบาทครับ
ห้าแสนกว่าบาทนะครับ
ต้องต้องไปนับรวมวิ่งน่าจะอยู่ราวๆหกเจ็ดแสนนะต้องต้องดูยอดกันห้าแสน
เพราะว่าเฮียบอกว่าเฮีย
สองตัวประมาณห้าร้อยบาท
ครับ
ห้าร้อยกว่าบาท
โอ้ขนลุกขนลุกดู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  เห็นเห็นแล้วคนนี้เอาสองตัวด้วย
เออไม่ใช่ห้าร้อยกว่าบาทก็คือห้าแสนนะห้าพันใบอ่ะ
ครับ
ห้าแสนบาทอ่าวิ่งก็ประมาณสองแสนกว่าบาท
รวยเลยงวดนี้
ครับก็เป็นบุญบารมีอาจารย์มาเจออาจารย์นี่แหละ
สี่สี่หกกับสี่สี่ล่างดูดิ
ครับ
น่าจะมีสี่เด้งเนาะ
อืม
โอเคกำลังลงตัวแล้วลงตัวแล้ว
โอเคผมขอครับขอกราบลาอาจารย์ก่อนนะนะครับ
ขอบคุณ
ครับครับสวัสดีครับ
เฮียถูกเกือบล้านนะครับ เฮียถูกเกือบล้านนะครับวันนี้ เป็นไงบานนี่อย่าลืมไปล้ำดามเบอร์นะ เฮ้ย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  เดี๋ยวเอาเอามือมีหมูมาเท่า มาเลยเฮามาเต้นก่อนเฮา
ดีใจหลาย ดีใจเนี่ย